อะไรไปเจ้ย
ครับ
ครับ
เอ๊ะเจ๊ว่า
ว่า เขามาถึงแล้วเขาไม่มีถ้วยใส่กิน
อ่า
ก็เลยทักปกตินั่นแหละ เขาเลยบอกว่า
เออฮะ
ขอรบกวนอันคุ้มตาแหล่เนี่ยว่าท่านว่าอันซื้อถ้วยเบอร์หาสิบสองไม่นะว่าท่านสักสามแถวว่าท่าน
อ่านี่มาเลย
โอเคมาแล้ว
สั่งได้ปั้นก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
บัดนี้ซ่อนอีก
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ซ่อนอีกสามอัน
มันนะ
สามแถว
อะไรอีกนะ
นะครับส้มนะซ่อนครับ
คือกัน โอ้มันมีห้าสิบชิ้นแต่ละอัน มันจะเป็นแพ็คของมันห้าสิบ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 ก็คือร้อยห้าสิบ
เออ ครับ ก็ยกแพ็คเลย
ยกแพ็คนี้เอามีดมาอีกนี่ด้วย
เผื่อมีนักเลงโอ้ยเนาะเพี่ย
อะไรอ่ะ
มีดนี่
นี่
อุปกรณ์
โอ้
เอาไว้แต่ตำย่ำหมกฮวง
นะอุปกรณ์ทำครัว
ทำครัว
นะครับ
พ่อซื้อมีดให้เขานะพ่อต้องขอตังค์เขาบาทหนึ่งนะ
เพราะว่า
เพราะว่าคนไทยเขาถือ
เป็นเคส
มันเป็น
เป็นเคส
มีดบาด
เคล็ด
อืมมันจะบาดกัน
ขอทำไมเธอก็ขอดิ
เออเดี๋ยวหนูไปให้เองนะ
ไม่อันนี้
อืม
อันนี้ อันนี้เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคมไว้ก่อนมันอืม
เออ
มันจะบาดก่อน
มันจะบาดเอาก่อนมันจะบาดพ่อ
มันไม่บาด มันไม่บาดพ่อครัวมันจะบาดมือพ่อตอนเนี้ย
ก็เขาบอกว่าค่อยเอาบินมาพ่อก็เลยว่าไม่ต้องหรอก เดี๋ยวคุ้มตาแหล่จัดให้
ครับ ควรเนี่ยโอ้ยว่าเป็นใจประธานเจ้าหน้าที่
อ่าคุณ คุ้มตาแหล่
ไปไปยังอ่ะ
นะ ประธานที่ปรึกษาผมดาแหล่นี่ไม่ธรรมดานะต้องบอกก่อน
ขี่มอไซค์ไปหาซื้อเลย
เนาะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อรถเนี่ย
เออ ซื้อตามซุปเปอร์ถูกให้เลยนั่นเนี่ย
โอ้เจ๋งจริงๆนี่ ต้องสังเกตรองเท้า พี่โชคเนี่ย
นี่
สังเกตนะ
นี่
วันนี้มา
แลนไหม
ไม่ใช่อะไร พร้อมวิ่ง
ความวิ่ง
พร้อมไหม
พร้อมวิ่งมัดเชือกรองเท้าเรียบ
ของแท้นะไม่ไม่ใช่ของของถมแล้วเนี่ย
แน่น ครับผม
อ่าของแท้ไม่ใช่ของของถมแล้วเนี่ย
นี่ ของแท้ของแท้นะครับ
แท้ไหนอะ
อาดิดาสเนี่ย
เออ
แท้ไหน
เอาดูเธอไม่เคยเห็นรองเท้าแท้เนี่ยมาดูดิ
อืม
บอหนูก็มี
มาดูดิเอาของอาดิ
เออ
บอกว่าพ่อจะยันหนูว่าไปไปเข้าครัวกันเถอะ
ดาสเนี่ย ของพ่อมีสองสีไง
พ่อพร้อมวิ่ง พ่อพร้อมวิ่ง
นะครับ อืม
เอาอันนี้วิ่งมาเอาลูกทีมเนี่ยไม่ใช่วิ่งหนีเด้พ่อ
ไป
มาดูแลพวกเรานี่แหละ
เออ นะนอกเหนือจากถ้วย
อืม
ช้อนนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำครัวเนาะมีมีด
มีด นะครับ
นะครับ นะ เดี๋ยวจะเอ่อทั้งทั้งซ้ายทั้งขวา ขวานี้มันเป็นตรงเดิมไหมเนี่ยเขาอาจจะ
เจ้าอาบ
บ่อาบว่างั้น
ไปหาอาบไป
ผมบ่ทันอาบอยู่ครับ
ไปแขกสกปรกโกเจ้าเตี๋ย
อาบแล้ว ว่าสิบ่ได้อาบนะพ่อ ผู้ใดอาบน้ำดูบ่บกเลยเนาะ มัน
แม่น
โอ้ย
ไข่เรื่องไข่เรื่องเย็นนี่มันบาดนี้หมูหลานมันก็มาเอาเขา
สั้น ว่าทั้งสั้นผมพ้นสะอาดบ่พ่อพ่อท่านน่ะ
ไปได้พาเล็กน้อยมาเอาเขาไปกิน
ใคร
ไข่ผมก็นั่งนี่ครับไปนุ่งเสียอยู่
อืม ไปนุ่งเสียมันจะเป็นปอบบวชเนาะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
อันนี้แม่คู่
สวัสดีครับ
อันนี้แม่คู่
นี่แม่ครูมาด้วยวันนี้
โอ้แม่สวัสดีค่ะ
อ่าทีมคุ้มตาแหล่ได้หนึ่งมอบให้ได้หนึ่ง
ครับ มาไปคุมตาเขียวป่ะครับ
คุ้มตาแหล่มอบให้
เออ
เออมอบให้
มา มาให้คุณคุ้มได้เหรอ
ครบตามที่สั่ง
ค่ะขอบคุณมาก
แม่แม่เดี๋ยวต้องเอาตังค์มาสองบาทก่อนเพราะเอาของมีคมให้
โอเค ใช่เอามา
เอางั้นเหรอเขามีเคสอย่างนั้นเหรอ
นี่เป็นเคสเป็นเคส
ใช่ใช่ใช่
คนครัวเขาจะรู้
ก็คือช่างตัดผมเหมือนกัน เพราะว่ายายยายยายเป็นช่างเสริมสวย
อืม ครับ
เราจะมอบอะไรให้กันได้ ช่างเสริมสวย มีดกรรไกร
คนไท
อ่า
ถ้าให้กันก็คือเราซื้อ เราซื้อเราซื้อกัน
ครับ
ค่ะ นี่นี่คือความจริงเอามีหลายปานนั้นก็เอาตัวที่เป็นอย่าง
เออหลายบาทหลายบาท
เออ
ให้กำไรเราตัวขอบคุณหลายๆค่ะ
นั้นก็ดู จ้าเออให้กัน
อัน
เห็นไหมเห็นไหมเป็นเคสไหมเห็นไหมน่ะเออ
เป็นเคสเป็นเคส
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าพี่นัทรู้จริง
อันนี้ผู้ประสงค์
ใช่ค่ะ
รู้จริงสิ
ออกเงินแต่บ่ประสงค์สิออกน้ำนี่นะ
ค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
ขอบคุณทุกทุกๆ
นะขอบคุณ
เอ่อ
ท่านค่ะ
นะ
ของคุณตาแหล่ครับ
ที่ให้มาเนาะค่ะ คุ้มตาแหล่มอบให้คุ้มตาเขียวค่ะ
ครับผม
พี่แม่ไหว้พระยังวันเนี้ย
จัดอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะไปจอบเจ้า
ศิลปินที่อยากไปเมืองนอกไปสวิตนะครับ เพื่อนผมเป็นขาใหญ่ที่จัดคิวนะครับ อยู่ที่ซูริก
จ้ะ
ที่โทรมาเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะว่าจังไหนพอ
หมายถึงว่าพวกศิลปินต่างๆที่ไป
อ๋อ
จ็อบนะ
จ้าจ้าไปรับจอบที่ประเทศ
ซูริกเพื่อนผมมันอยู่นั่นมาเกือบสามสิบขาใหญ่เลยนี่
จ้า
โทรหามันมันโทรหาว่านก็ไม่ได้รับสายมัน
จ้าพอ
ได้แค่มันเป็นขาใหญ่ของเพื่อนพ่อ
อืม
นักร้องดังๆถ่ายรูปมาหมด
ครับ
แบบไหนก็ต้องเริ่มตรงนี้แหละ
ครับ
สวัสดีเจ้านาย
เอา
อัน
โอ้ย
ที่ต้องเตรียมนี่
ตอนนี้กูอยู่
ค่ะที่กำลังสิ
เพชรลำเพื่อนนี่มา
กำลังสิต้มให้
พ่อทำอีกอ่ะ
เมือง